นี่ มีไปไหนแล้ว อืม
เข้ากายศาสตร์นะคะพี่น้อง สามสิบปีไหมที่ทำเนี่ย สามสิบปีได้ไหม เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้กินข้าวหลามนะคะ เจ้าเก่า ของอำเภอหนองบัวนครสวรรค์ ยังรับใช้พระเจ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้งานเสริมจ้ะ ขายของ ขายของ ขายของช่วยน้า ข้าวกายศาสตร์แล้วก็มีขนมจีนด้วย ฝีมือแม่พงนะคะ พี่น้อง พี่น้องในพระคริสต์ท่านใด แวะมาที่อำเภอหนองบัวก็อย่าลืมแวะมาที่ตลาดมาอุดหนุนได้นะคะ ถามหาแม่ค้าที่ชื่อพงแถวนี้รู้จักหมดค่ะ อันนี้ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน อันนี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดเขาน่าจะเรียกน้ำพริก น้ำพริกอะไรก็ไม่รู้ ส่วนขนมจีนนี้จะ เส้น เส้นขนมจีนเราไม่ได้ไป รับซื้อมาอีกทีนะคะ แต่ว่าเป็นของญาติพี่น้องกันเขาทำเอง นะคะ ขนมจีนก็จะสดๆใหม่ๆเลยค่ะ เพราะว่าทำ ญาติพี่น้องของเราเขาทำขายกันเอง
นี่ แม่ค้าน้ำพริกไปไหนหรอ
มาดูบรรยากาศนะคะพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศตลาดอำเภอหนองบัว
ถ่ายให้ด้วย เอาถ่ายให้ด้วย
หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะพี่น้องอร่อยแน่นอนเพราะว่าน้องสาว ซื้อไป ครั้งหนึ่งหลายครั้งละ อร่อยค่ะ อร่อยได้ชิมละ อร่อย
ชิมให้ดูก็
แม่ค้าก็น่ารัก
ชิมให้ดูก็ได้บอก
อืม แม่ค้าก็น่ารัก
ให้ชิมให้ดูได้นะ
มีข้าวโป่งด้วย แต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว อร่อยค่ะ เจ้าเดิม
ข้าวต้มมัดก็แสนอร่อย
ทำขายเองทุกอย่าง อันนี้มะขามนะคะ
ให้ด้วยถ่ายให้ด้วย
มะขามคลุกเองทำเอง โดยประสบการณ์นะคะ ไม่ใช่แม่ค้ามือใหม่นะคะพี่น้อง หลายสิบปีแล้ว
แม่ค้าเจ็ดสิบ
ส่วนอันนี้
แม่ค้าแปดสิบอันนั้น
อืม
อันนี้แม่ค้าเจ็ดสิบอันนั้นแม่ค้าแปดสิบ
เออ เอ่อ อันนี้แคบหมูแม่พงเขาทำเองนะคะเนี่ย ไม่ได้รับซื้อมานะคะ
แต่ตอนนี้กำลังทำอยู่
เออ แม่พงก็จะทำเอง แคบหมู อร่อยค่ะ อร่อย ไม่ ไม่แพ้ ฝีมือ เอ่อ พ่อค้า เจ้าอื่น
เออ เออเออเออ
อันนี้ก็น่ารักค่ะ ขนมจีนเหมือนกัน อร่อยค่ะ อร่อย เจ้าเดิม ขนมจีนก็สดนะคะ เส้นเนี้ยสดแน่นอน เพราะว่าเราทำเองวันต่อวันค่ะ เป็นญาติพี่น้องกันเอง ส่วนอันนี้ขนมจีนนะคะ เราทำจาก เนื้อปลาช่อนนะคะ ก็ทำวันต่อวันนะคะ ส่วนข้าวกระยาสารทเราก็ทำเองค่ะ วันต่อวันด้วยเช่นกัน ก็ฝากพี่น้องในพระคริสต์กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องถ้าแวะมาที่อำเภอหนองบัวก็ถามหาแม่ค้าที่ชื่อพงษ์ทุกคนรู้จักค่ะ เข้ามาที่ตลาดได้เลยนะคะ บ๊ายบายพระเจ้าอวยพรค่ะ